หนักนะโสพลนะ อ่าหนังสือพุทธธรรม
เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์อภิธรรม
ทำไมถึงตอบว่าทุกข์เนี่ย
นะคะ เต็นท์บรรยายอภิธรรมของ
ไม่ได้ ทำไมไม่ได้
โชติกะ วิทยาลัยนะคะ
ในคัมภีร์ยมก
พระอาจารย์กำลังบรรยายพระอภิธรรมอยู่นะคะมี
สัจจยมก คำว่าทุกข์
ประชาชนมานั่งฟังเป็นจำนวนมากค่ะ
นะทุกขัง ทุกขสัจจันติ คำ คำที่ชื่อธรรมที่ชื่อว่าทุกข์ชื่อว่าทุกขสัจจะใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์เนี่ยชื่อว่าทุกสัจทุกขสัจจะใช่หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปถึงชั้น มหาโทเนี่ยเราจะรู้เพราะการตอบว่าทุกข์เฉยๆเนี่ย ไม่ได้ นะเพราะนั้นคำที่ควรรู้ยิ่งเรารู้ยิ่งแล้ว ใครสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ใช่ไหม อ่าตังโขปนิทังทุกขอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว นะเพราะนั้นในบาลีที่อาตมายกไปเมื่อสักครู่เนี่ย นะก็มี มีอยู่นะ คำที่ควรรู้ นะคำที่ควรรู้ยิ่งก็คือทุกขสัจจะ ทุกขสัจจะทุกขอริยสัจจะนะ คำที่ควรเจริญ มรรค อริยสัจจะหรือทุกข นิโรธคามินีปฏิปทา อริอริยสัจจะ คำที่ควรละ ทุกขสมุทัยสัจจะนะหรือสมุทัยสัจจะนะเพราะนั้นถ้าไปเรียนถึงชั้นมหาโทก็จะเข้าใจว่าทำไมตอบว่าทุกข์เฉยๆจึงไม่ให้ เพราะว่า